แล้วมาดูคู่กุหลาบดำกับปตทบ้างนะผมโอ้โหนี่ครับจัดมาให้ดูนะผมในช่วงกลางๆยก2เลยนะครับผมนี่ฮะเดินแลกกันเลยครับผมโคตรมันนะครับเอาจังหวะมันๆมาให้ดูกันแบบเต็มๆยกกันไปเลยนะครับผมมาเดินยังไงครับกุหลาบดำนะผมเดินแลกกันเลยนะผมยังไงเข้าวงในกรรมการมาห้าม จังหวะนี้ครับผมยังเดินอยู่นะกุหลาบดำออกหมัดซ้าย ยังไงต่อปตทค้ำไว้ค้ำไว้ยังไงสับศอกโอ้โหมาจังหวะนี้ยังไงมายืนแลกกันเลยมาแลกกัน โอ้โหกรรมการห้ามอีกแล้วนะครับผมมา กุหลาบดำกับปตทครับปตทเขาเดินแก้ทางมาดีมากเลยนะผมเดินแก้ทางกุหลาบดำนี่ไม่ให้กุหลาบดำได้เดินเลยนะผมถ้าเขาเป็นคนเดินเขาจะเจ็บน้อยนะครับนี่ครับยังไงต่อครับกุหลาบดำยังไงพยายามแทงเข่านะผมปตทมาแทงคืนนะ โอ้โหคู่นี้ ยังไงครับผมกุหลาบดำพยายามเตะออกหมัดโอ้โหมาสายอุกาบาตจะทำงานหรือไม่ครับมาดูครับปตทเดินเข้าวงในครับผมนี่ฮะพลิกลงไปโอ้โห กุหลาบดำ งกเงขึ้นมายังไงครับปตท นี่ฮะกุหลาบดำออกแข้งซ้ายโอ้โหยังไงกรรมการมาเตือนนะผม อย่าเตะต่ำกว่ากระจับหรือเปล่า เอามานี่ครับผมกุหลาบดำนี่ฮะสายอุกาบาต ซัดโดนเข้าปลายคางเสียงดังบงเบงบงเบงเลยครับผม มาเจอไอ้หนุ่มกามเหล็กอย่างปตทเขาให้ฮะ กุหลาบดำ เดินอยู่ฮะยังเป็นฝ่ายเดินมาอยากจะเดินมากๆหรอนี่ครับผมกุหลาบดำออกมาซ้ายมาปตทต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายยังไงครับผมจังหวะนี้ยังไงกุหลาบดำเข้ามีสับศอกครับผมเนี่ย มาแลกศอกกันดีกว่านะผมปตท อีกคนนึงหมัดหนักมากอีกคนนึงกามแข็งมากนะ <laughs> โอ้โหยังไงครับนี่ครับปตทเดินแรกแล้วผมโยนเข่าเข้าไปครับกุหลาบดำปัดซ้ายเข้ามายังไงนี่ครับปตทยังค้ำไว้อยู่แล้วก็แทงเขาให้โอ้โห มาแลกกันดีกว่าครับ เนี่ยกุหลาบดำจดจดจ้องจ้องอยู่ครับผม มาสับศอกตรงเข้าไปปตท ฮุกซ้ายฮุกขวากุหลาบดำปล่อยหมัดซ้ายอุกาบาต ไม่โดนนะถ้าโดนแบบเต็มคำก็น่าจะเอาไม่อยู่เหมือนกันแหละนะครับ กามแข็งจัดนะครับผมปตทนี่ครับผมเดินสับศอกใส่ ไม่ธรรมดานะปตทกามแข็งจริง อะไรจะแข็งกว่ากันมา นี่ครับเขี่ยพยายามจะเขี่ยลงไป นะครับผมกุหลาบดำ ยังไง กุหลาบดำจดจ้องจ้องอยู่ครับผมพยายามจะเอานับคืนให้ได้นะครับผมหลังจากที่โดนนับยกแรกไปโอ้โหยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้กันไว้ด้วย